อัน ไม่ซีนี่มันบ่ได้ยินเลยนะ เนี่ย ต้องขออนุญาตทั้งพี่น้องนะครับที่ใส่เสียงรบกวนหากว่าเสียงนี้ไปรบกวนทั้งพี่น้องทั้งบ้านก็ขอประทานอภัยนะครับวันนี้หมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับขออนุญาตใส่เสียงนะครับบ่เกิน4 ทุ่มครับบ่เกิน3 ทุ่ม4 ทุ่มเนาะ ใส่เวลาซ้อม3 มื้อครับกับการใส่เสียงระบบเสียง โอเคครับ
เอาที่ละเพียงไป
ครับเอาไว้มือจริงพบพี่น้องตั้งจีเสื้อไผ่เนาะพี่น้องเนาะจังไหนก็ฝากหมอลำขวัญใจเป็นแฟนในด้วยพี่น้องนะครับ กดแชร์กดไลค์ออกไปนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อการติดต่องานนะครับ0973366225หมอลำขวัญใจเป็นแฟนครับขอบคุณหลายๆครับสดมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันสีบ่คือจังอยู่ในที่เขาเปิด พอมันสิมวนกว่า <laughs>
อีหลีนี่สิ
หัวใจเป็นสีสมองหัวหน้าไอ้คนรอไอ้จะไหนก็หักหลายเถอะน้อเราไปก็เป็นหลายเถอะน้อ สัญญากันเบิ่งกันนะหักแล้วสิบ่ปล่อยให้เก เว้ามาทีทีกันนะหักแล้วต้องทิ้งไม่เท ไม่เกเร โอ้ละโนน้องคงเข้าทำน้องไอ้ตัวเก่ง มาคงเฮงผู้หักอายลงเย็นให้ได้กินอ้อ สัญญาอายบ่แน่คือเขาแย่กัน ที่ไป ไป เว หักบ่มีความหมายผลสุดท้ายกลายเป็นหักเหลือเด่นอวยพรให้อายสุขสมปองส่วนตัวน้องขออยู่ไปตามเวร ชาติหน้า ถ้าหากพ้นเวร ขอเกิดเป็น
วันที่เธอเดินจากไปหัวใจอ้ายก็ กองเขานั้นแล้วแม่ไปผ่านโทษครับ
เด็ดเมหน้าดาดาดูแววตาพเนจจ้องคือใจปองเขาใส่กันเดนอง เขมลินนี้นั้น สิไปเบิงบ่ขินขัด เป็นบ่าวมาบ่เคยงัดคำ
ถูกละวางไว้เป็นสาวนี้
หอดงานมันก็เห็นข้าวเอง
แค่วิไลดีใจหายเว้าบ่อายดอก
นางได้ว่าควรกินไปยังจะมา ที่
จะเอสวัสดีครับหมอลำขวัญใจแฟนๆครับหลังจากที่ตอนนี้นักดนตรีทีมนักดนตรีเพิ่นก็ได้ซ้อมช่วง4 โมงแลงแล้วก็ช่วงทุ่มหนึ่งไปฮอดประมาณ4 ทุ่มครับ อ่ะมาตอนนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศ ห้องชุดกันว่าเตรียมความพร้อมไปฮอดใส่แล้วครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดี
อ้าว
ค่ะ
โอ้โห เตรียมความพร้อมรู้สึกว่ามีคนแต่งตัวจะไปไหนเอ่ย พี่ไปใส่
มานี่ด้วยจ้ะ
ใส่ถ่ายแบบชุดมาสั่นครับ นี่ตัดเราก็ต้องถ่ายแบบชุดพร้อม ตอนนี้ความคืบหน้าของว่าเข้าไปว่าจักเปอร์เซ็นต์แล้วครับกับการที่สี บุ้งใหญ่สิออก
กะถ้าไล่กันขึ้นประมาณ80แล้วนะฮะ
ประมาณ 80% แล้วครับพี่น้อง
80%แล้วจ้า
รอแต่สถานการณ์ค่ะ
รอรอรอ
รอแต่สถานการณ์มาสั่นว่านะแจ็คย่างกับไปใกล้ๆเลี่ยงกันเนาะ
ครับเราพร้อมแล้วค่ะ
เราพร้อมแล้ว
ใช่เดี๋ยวเก็บ
โทษนะครับโทษนะครับ 80% แล้วตอนนี้สั่งมีจะคนครับ
แม่ค่ะ สร้างที่เจ็ดคนเหรอครับตอนนี้
7 คนเพราะตอนนี้ดิข้างนอกก็มีเป็นบ่
แม่ค่ะซอยงานไปข้างนอกนะค่ะ
พอยงานข้างนอกก็มีครับข้างนอกมี
เพราะว่าเขาตัดใหม่หมดเลยแล้วก็
ตัดใหม่หมดเลย
ใช่แล้วก็แบบแต่ละแบบก็คือเอาให้สวยไปเลย
เอาให้สวยไปเลย
ตะปู
แสดงว่าศิลปินของพวกเขานี่ใส่ชุดเรียบร้อยก็เช็คหน้าเช็คตาได้
ได้
มาตรฐานค่ะ
มาตรฐานครับความมาตรฐานของขวัญใจเป็นแฟนเตรียมพร้อม
ใช่ ก็ติดตามไปเลยค่ะหลังเวที
ต้องติดตามเนาะ
วงเรามีอะไรที่น่าค้นหาเยอะ
เออก็ตั้งหูได้นะพี่น้องเบิ้งนึกว่ายางว่านี่นึกว่าเพิ่นสิไปรับงานใส่บัดนี้เพิ่นแต่งตัวเพื่อสิเอาเข้าหุ่นแล้วก็ถ่ายเป็นแบบ เพื่อเอาสิไปเสนอหัวหน้านั่นว่านี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากครับทีมชุด
แดนเซอร์น้องๆใครแต่งหน้าไม่เป็นเราสอนด้วย
โอ้
รับประกันนักแสดงทุกคนต้องออกมาสวย
นี่การันตีจากทีมห้องชุดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นช่างแต่งหน้าพร้อม เพิ่นสิการันตีก่อนนักร้องสิออกหน้าเวทีก็ต้องสิมีการ standby นะครับ ทีมของชุดเพิ่นสิซอยจับชุดจับหยังแล้วก็เช็คหน้าตาเนาะใครว่าพลาดก็จับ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 
ต้องเป๊ะหน้าศิลปินก็ต้องเป๊ะ
คนตางัว
ตางัวเพลงของหมอลำขวัญใจแฟนๆครับสคริปต์คอนเสิร์ตมีประมาณ 25 เพลง อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะครับ เป็นแค่บางส่วน ส่วนอีกหลายๆเพลงตอนนี้ทีมของชุดกำลังเร่งตัดมีหลายโชว์พิเศษนะครับ จะต้องติดตามนะว่าเป็นชุดอะไรเพลงอะไร เออเรื่องอะไรบอก
ไม่มีใครบอกเลย
ประชาสัมพันธ์ถึงศิลปินขวัญใจแฟนๆนะครับ น้องๆแดนเซอร์น้ำเด้อรวมตัวกันเดี๋ยวนี้ด่วนเลยครับ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นล่อแล้วครับผม กลับมาให้สัญญาสิฮักเจ้าหลายกว่าเก่า กลับมาครั้งนี้สิขอฮักแต่เจ้า ยินดีใส่กับ มื้อนี้หมอลำขวัญใจแฟนๆครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ นี่ครับสวยๆจากบริษัทกรุงเทพบันเทิงนะครับ เสื้อสิเป็นสองทีมมีสีน้ำเงินจะให้ทีมแดนซ้ายแล้วก็เป็นสีเขียวของแดนผู้หญิงนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับกับสปอนเซอร์ของพวกเราพี่หนึ่งกรุงเทพบันเทิงที่จะร่วมเดินทางในครั้งนี้นะครับเสื้อสวยๆงามๆครับและก็ยังบ่มีเท่านี้นะครับเสื้อสปอนเซอร์หลักอีกตัวหนึ่งนะครับที่ให้กันเข้ามานี่ซึ่งจะเป็นของแป้งหมักขนมจีนตารวงข้าวหรือว่าขนมจีนราชานะครับที่ใส่ในมือพิธีไหว้ครูนะครับอ่ะน้องเจมส์นะครับเจมส์ทอดชัยเป็นแบบหุ่นนะครับดูด้านหลังหน่อยเร็ว นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ราชาขนมจีนสะอาดเหนียวนุ่มอร่อย ขนมจีนเพื่อสุขภาพไม่ใส่สารกันบูดนะครับ ผู้สนับสนุนหลักเสื้อ 2 ทีมนะครับ เป็นขนมจีนราชาสีขาวครับ ดูด้านหลังหน่อยเร็วนี่หันหลังไว้นะครับ และอีกท่านนี้ครับ กรุงเทพบันเทิงครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ